สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทา สวัสดีตอนเช้าเช้าครับพี่น้องครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official พี่น้องครับ วันนี้ที่โดมครับ มีความเคลื่อนไหวยังแน่ป๋าโก้อัปเดตสถานการณ์ สาวแอน ลูกสาว มื้อนี้วงหนึ่งวงสองจอดพร้อมกัน อยู่ในโดมวันพักแรมครับ ทีมงานรถบัสสำหรับทีมคอนวอย ทีมผู้อยู่เบื้องหลัง ไปแล้วเรียบร้อยครับติดตั้งเวทีครับ วงหนึ่งวันนี้แสดงอยู่ที่ปรางกู่ครับ วงสองยัง standby รอที่อู่ครับ เดินทางคืนนี้ครับป๋าโก้ออกหกทุ่มครับแรกนี่ครับ ส่วนทีมงานแดนเซอร์ออกสามทุ่มครับ แต่ว่าทีมงานวงหนึ่งจักหน่อยก็สิไปแหละครับสองสามโมงเช้านี่ครับ เตรียมตัวจะเดินทางแล้วครับ เจอกันที่ศรีสะเกษปรางกู่ครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับป๋าโก้สุริโยบ้านท่ากสิพาลูกๆลำเพลินโชว์ไปที่อำเภอครับพี่บูลครับ นาโพ นาโพพี่บูลครับบ้านนาโพบ้านวังพอกรถอาจารย์นักดนตรี ว่าไงคนสวย
เอาของจ้ะพ่อ
ปาด ว่ามันร้านอะไรตัวนี้ปาดสเตย์แขนสเตย์ขาดครับถุงลมขาดเครื่องหนึ่งขาดจังใดนี่ขาดไปตีกันจนขาดครับรถอาจารย์นักดนตรีครับเอาปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ครับพี่น้องครับสู้กันไปละทีมงานรถบัสเฮาครับรถวงหนึ่งอันนี้รถวงสองครับ จอดอยู่ในโดมนี่แหละครับ พี่น้องครับ จอดให้นกขี่ใส่อยู่นี่แหละ <laughs> นกหลายแห่งพี่น้องครับ โอ้อยู่โดมนกหลาย เป็นลอยๆเป็นพันๆตัวมันนับมานอนเอาคันนี้อีกแล้ว รถคุณแม่สุภาพเป็นอีหยังเนาะเช็คระบบแต่เช้าเช็คระบบแต่เช้า สวยครับกีฬาอุ้งอิง สาวน้อยลำเพลินโชว์เปลี่ยนสายพานโอ้ สายพานขาดครับพี่น้อง มันไปกอด ได้ชาร์จแอร์ ก็เลยบ่ได้ใส่ ใส่แอร์ใส่ได้ชาร์จตัวเดียวก่อน ดึงแป๊กซอยกันไป ฮ้อนหมอเล่ หมอเล่มันหน่อย หมอเล่มันหน่อย สายพานเส้นเดียวพร้อมเกิดความร้อนบ่ค่อยทน แป๊บเดียวก็ขาดแป๊บเดียวก็ขาด หมอเล่น้อย การกอดของสายพานก็สิบ่กอดได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหมอเล่ใหญ่การกอดการ อิหยังของสายพานก็สิกอดได้หลายครับ การฟรีมันก็สิบ่ค่อยมี การให้เกิดความฟรี ระหว่างหมอเล่กับสายพานก็สิเกิดให้ร้อน ตามหลักการที่ป๋าโก้เคยผ่านมาเคยใช้มา ดังเอียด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 นี่อันตราย ดังเอียดเอียดนี่หมายถึงว่าสายพาน มันหย่อน ในเมื่อมันหย่อนแล้วก็ มันฟรีการเสียดสีครับ เสียดสีมันฟรีรอบ จัดอีกตัวหนึ่งบ่อยากไปอีกตัวหนึ่งก็ไปเกิดความร้อนสายพานมันเป็นยาง ร้อนมันก็ ขาดได้ใส่ไปนานๆยืดแหน่ยืดแล้วก็ขาดขาดแล้วก็ร้อนร้อนแล้วก็ยืด <laughs> บรรยากาศโดนครับเช้าๆครับเจ็ดโมงกว่าแล้วตอนนี้ครับ ทีมงานกำลังสิเดินทางละวงหนึ่งครับ ส่วนวงสองก็มื้อแลงครับเดินทาง ป๋าโก้ออกมื้อแลงหกทุ่มครับไปอุบลราชธานีอำเภอพิบูล แดนเซอร์วงสองออกสามทุ่มครับรายงานอัปเดตสถานการณ์ครับจังสิอัปเดต ตอนเดินทางให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันอีกละครับ การเดินทางอันนี้ลูกๆวง หนึ่งก็เตรียมตัว ที่จะเดินทางครับสี่บัสด้วยกัน ทีมรถบัสเฮา บรรยากาศเช้าๆครับเลือด อากาศเริ่มอุ่นแหน่จักหน่อยแล้วอากาศ ตอนเช้าก็จะเย็นแหน่ตก พอแสงอาทิตย์ขึ้นก็สิ ร่างกายก็สิอบอุ่นขึ้นมาจักหน่อยย่างออกกำลังกายแต่เช้าพ่อใหญ่โกก็ได้ ย่างไปกลับไปกลับหน้าโดม มื้อละห้ารอบหกรอบพอได้ บ่ให้เส้นมันยืดครับเพราะว่าแผลผ่าตัดมัน เขาผ่าตัดมา เส้นยืด กายภาพ มาแรงพบพอกับวงหนึ่งครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วงหนึ่งครับที่ ปรางกูศรีสะเกษอำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้ครับมื้ออื่นเจอกับสาวน้อยรำเพลินโชว์ ครับที่อำเภอพิบูลบ้านนาโพบ้านนาโพเนาะพี่น้องครับ บ้านวังพอกครับ นาโพวังพอก ครับ ไปกับความอลังการครับสำหรับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่อยู่พิบูลนี่รับเชิญครับอีหลาครับ อุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับมาให้กำลังใจกับอีหลาอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องเอ้ยทางพิบูลครับ วันที่ ยี่สิบสี่เนาะ พรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ เอาพี่น้องครับ รายงานอัปเดตสถานการณ์ครับความเคลื่อนไหวครับ อยู่บ้านพักโดมสาวน้อย เพชรบ้านแพงครับ ป๋าโก้สุริโยบันทาครับรายงานครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามป๋าโก้ ครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อรับทราบข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของวงหมอลำเพลินเงินล้านครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ